ห้องนอนห้องครัวรวมอยู่ด้วยกันเลยเนาะใกล้ๆกันเนาะหกต้นเนาะ ต้น
ต้นมันก็สี่เมตรคูณหกเมตรมันก็น่าจะอยู่ได้
สี่เมตร สี่คูณหกเอาเขาแล้วเขาอยู่คนเดียวเนาะ ห้องน้ำมีแล้ว
เดี๋ยวจะคอตลาดตรงบ้านจะมาเป่งด้วยกัน
แม่แม่เตรียมมาได้ปะ
ผมหอนเขามาเป็นละอ่อนว่าจะอยู่
ตรงตรงนี้ใช่ไหม
ครับว่าจะถูก บ้านบังเดิมมันก็อยู่
เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะ หนึ่งสอง
เอาเสาปูนดีกว่าพี่นะ เอาเสาปูนเราเอาโครงสร้างเหล็กนั่นน่ะ
อืมเราผลก่อนละ ใช่ไหม
โอ้ยผมนะ
เท่าไหร่
สี่หมื่นครับ
น้ำ สี่หมื่นอืม
สี่หมื่นห้องน้ำน่ะนะ
ครับ ผมก็มาขับแป้งได้ไปสามห้องมานะผมนี่เนี่ย
ห้องน้ำไม่ดีสี่หมื่น
เออนั่นดิ อ๋อนี่ของของ
ปี
ของ เดือนคู่อะนิด ต้องแปลงเดือนคู่
เดือนเหมือนว่าเขาจะแปลงเดือนนี้
แปด
เออ
เออ
เขาต้องรีบทำ
ก็ลุยเลยเนาะ
แต่
บ้านเรามันจะแบ่ง
คุยกับพี่ในวัด
หนาห่อเนาะ ครับ นี่แม่
เอาแล้ว
น้องแม่
หน้าเหมือนกันเลยนะ เออ
จ้า
เจ้า
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่เนาะแม่เนาะจ้า
จ้าขอบคุณ
จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
ครับครับผม เดี๋ยวว่างก็ไปเรื่องไม้ผ่าต่อเนาะ ครับครับ มีประโยชน์นะ
ดินเฮานี่ก็ใจได้อยู่
ดินนี่ก็ดี
ดินมัน
ดี อันนี้เขาเล่าทางพื้นน่ะ มันว่าเป็น
อันนี้เขานี่โคมค่ะก็เลยคนมาเฮ้อเนาะ
ทำเลเดือดให้เขาก็ได้ได้เย็น
ได้
ถ้าเล่นมึงไปเล่นบ้านผู้นี้